สวัสดีค่ะนุชบาจ้า
สวัสดีค่ะ
แม่จะมาให้สวัสดีค่ะวันนี้นุชบาจะกิน
จ้า
ขนม
จ้า
โยเกิร์ต
จ้า
ผัก
จ้า
พริก
จ้า
ซุป
จ้า
อันนะแล้วก็ลูกชิ้น
จ้า
แล้วก็แนวเผ็ดเผ็ด
โอเคจ้า นั่นเป็นเขาเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยวจ้าลูก
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
จ้าแม่จ้าสวัสดีค่ะได้ไปจ้า
ให้แม่จ๋าสวัสดีค่ะเด้อ
โอ้ โอ้จ้ะมื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อก๋วยเตี๋ยวแบบเผ็ดๆเลยจ้ะมาบ่ได้ลงคลิปเด้อจ้ะ
แม่จ๋านี่บ่เป็นเอานี่บ่แม่นเผ็ดๆเด้อ
จ้ะ โอเคจ้ะลูกเอามามากินเลยเด้อเมื่อวานบ่ได้ลงคลิปเพราะว่าไปหาหมอมาอันโควิดลงปอดพี่น้องเมื่อยหลายไออยู่เบิดมื้อว่ามันสิบ่รอดอันที่ว่ากินคลิปอันคลิปหยังเนาะคลิปกินกุ้งสดที่ว่ากินไปก็สั่นไปนั่นล่ะมันเป็นอาการหนักแล้วก็เลยไปหาหมอก็เลยรู้ว่าโควิดมันลงปอด
เอาไม่เหลือกว่าแล้วいらない食べてみたら美味しいわ。美味しい？
แซ่บน้องชบาไปโรงเรียนเพิ่งเลิกเด้อจ้ะหน้าดำๆน้องชบานั่งกินดีๆจ้ะลูกจ๋า
うん。うん。
บ่ย่างเด้อน้องชบาเป็นเด็กน่ารักใจเย็นแล้วก็อารมณ์ดีเอามาไปโรงเรียนมาเพราะอันกินน้องชบากินข้าวเลยจ้ะแล้วกินขนมกินข้าวไปจนบักหลายแล้วล่ะเพราะว่าไปโรงเรียนมันหิวแม่นบ่ล่ะเลิกเรียนมาคือจั่งเราสมัยแต่กี้เนาะเลิกเรียนมาหิวหิวคือกันน้องชบากินไปบักหลายแล้วแซ่บแรงก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเองแซ่บปานไปกินร้านดังพริกด้วยเหรอกะปิตามะนาวไอเบิดมื้อพี่น้องผู้ใดว่าโควิดอันมันความรุนแรงลดลงแล้วอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเสี่ยงเด้อจ้ะแม่ชบาแข็งแรงออกกำลังกายเป็นคนที่แบบว่ากระฉับกระเฉงอืมอยู่ตลอดเวลาก็ยังลงปอดได้อันวัคซีนสามเข็มไฟเซอร์เบิดเลยก็ยังสามารถลงปอดได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองดีๆเด้อจ้ะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดบ่ซั้นมันลำบากจ้ะ
パパ見て。いっぱいじゃん。
え、お腹の音だ。お腹、さっきお腹ハンバーグのハンバーガー
ฮ้อน
さっき豚さんあったの。
ฮ้อนสบายจ้า
じゃあ
หยิบทิชชู่ให้แม่จ๋านะจ้ะ นี่อยู่บนเด้อ
パパティッシュちょうだい。
พี่น้องสิจ้ะสิไอ
ティッシュ
ทิชชู่มีปะ
ティッシュ
ไปจะเติม
ティッシュ。パパ
อืมทิชชู่ไปแล้วเอาไหม
ティッシュ持って。ティッシュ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 。
早くทิชชู่欲しいな
ティッシュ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 。
ให้ป้าปาแกะให้ก่อนจ้ะ
スイタペイスイタペイ。
โอ้ยคือกินยากแต่พี่น้องขอโทษหลายๆเด้ออืมอืมกินก๋วยเตี๋ยวขาไปแล้วคือพริกจ้ะพริกกับปีบ่สามารถขาดได้โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเผ็ดใส่พริกเผาเผาสด
十字路走ってแม่อยากกูบอกกินพริก
กินอยู่จ้าลูกเดี๋ยวรอกันเด้อรสน้ำมันฮ้อนแซ่บอืมครับฮะครับบ่ลูกพริกปลูกเองเลยจ้ะปลูกแล้วก็ไปใส่ซองฟรีซไว้แล้วก็มาปิ้งกินแซ่บคือเก่า เมื่อยแล้วเลยพี่น้อง <coughs> โอ้ยขอโทษหลายๆเมื่อยหน่อยๆก็เมื่อย ที่แรกบ่เมื่อยเลยจ้ะ ที่แรกนั่งขึ้นเหนือล่องใต้เลยสวยอยู่ เพิ่งเมื่อยประมาณ สามมื้อได้มั้ง เพิ่งรู้ว่าเจ้าเพิ่งสังเกตว่าเจ้าของเมื่อยเมื่อยเร็วอะ พริกยาวๆใหญ่ๆ จ้ะ <laughs>
じゃあ酸っぱいのやつする？酸っぱいやつ。酸っぱいやつやってみて。
นอนเบิดมื้อมื้อเนี่ย
ピロピロってしてみて。
อัน ตอนแรกว่าสิปลูกผัก ปลูกแล้วก็เอาไว้ในบ้านนะ
これいる？ドルフィン。
พ่อใหญ่เติมกับเบรก
えっとさ、レモンの
อย่าปลูกว่าซั่นให้อยู่ซื่อจั่งคนท้องซั่นนะ
やついる？美味しいよ。やってみて。タコ、
จักผู้ใดบอกเพิ่นว่าคันท้องให้อยู่ซื่อ
これおい、これおいしい。見て。じゃあピロピロってしてみて。
う
クマさんピロってしてみて。
う
エビ好き？これ。
う
クマさんこれレモン好き？
う
じゃあピロン。うん。じゃあ。
ก๋วยเตี๋ยวแบบ แซ่บเบรกแตกอะพี่น้อง
じゃあサーフィン食べるよ、
แซ่บเบรกแตกคือหยัง คือแบบแซ่บจนหยุดกินไม่ได้นั่นเอง
ダイナソー。うん。ダイナソーが食べるの。
อืม
パパ、これ押してもダメよ。え？これ何？
สูตรก๋วยเตี๋ยวกระแสง่าย
えー、音は音。
うん。
อันนี้ อันนี้อ่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรเงินแสนนะพี่น้อง แสนยัง แสนรักแสนจะติดใจ
パパ、
แซ่บ
行ったのこれななみ。これ、これど、これどこ？
บ่พอ โอ้บ่ไหวแล้วพี่น้องอิ่ม
これどこ、パパ？
เฮ็ดหลายโพดถ้วยบักใหญ่
大
คือส่งถ้วยบักใหญ่ถ้วยใหญ่นี่พี่น้อง
何？
大
กินเบิดนี่มันปอบลงหมดเลยของมักขาดบ่ได้เผ็ดกะยาก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยวพริกกะปิอืมเอาไปไปแล้วจ้ะคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าขอบคุณทุกๆการ
これはいないよない。
ติดตามขอบคุณ ทุกๆกำลังใจด้วยจ้าพอกันในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ